ฉันคือเมตายา เธอไม่สงสัยหรือว่าเพราะเหตุใดฉันจึงกำหนดให้เธอเรียกฉันว่าเมตายาทั้งที่จริงฉันไม่มีชื่อเพราะทันทีที่เธอเรียกฉันว่าอะไรชื่อนั้นก็จะไม่ใช่ฉันทำไมฉันถึงรู้ว่าเป็นเช่นนั้นเพราะในอดีตทุกครั้งที่มีการกำหนดชื่อให้ฉันมันก็จะทำให้เกิดภาพของฉันขึ้นในหัวของเธอ แต่ฉันไม่เคยมีภาพเพราะฉันไม่ใช่รูปธรรมฉันมีแต่นามหรือฉันคือความไม่มีดังนั้นเมื่อไรที่เธอกำหนดให้ฉันมีนั่นจึงไม่ใช่ตัวจริงของฉันแต่ด้วยความจำเป็นในการสื่อสารโดยภาษาในแบบของเธอ ฉันจึงอนุญาตให้เธอแทนตัวฉันด้วยชื่อซึ่งตอนนี้ฉันจึงขอให้เธอเรียกฉันว่าเมตายา ทำไมนะหรือเพราะฉันต้องการให้เธอเห็นภาพของฉันในแบบที่ไม่มีภาพเพราะฉันคือความลึกที่ไม่สามารถยังถึงเพราะฉันคือความไกลที่ไม่สามารถวัดระยะ เพราะฉันคือความมืดมิดอันไร้ขอบเขตในครั้งแรกที่พวกเธอกำเนิดขึ้นมาเป็นรูปธรรมและมันดำรงอยู่ในโลกกายภาพแห่งนี้พวกเธอได้เริ่มต้นสร้างภาษาเพื่อใช้สื่อสารกันซึ่งคำแรกที่พวกเธอประดิษฐ์ขึ้นมาใช่คือคำว่าเมตตาหรือเมตตาซึ่งหมายถึงพื้นฐานของความจริงทั้งมวลหรือหมายถึงก่อนที่จะมีความความรู้ทางกายภาพทั้งปวงที่เป็นความมีนั้นมันมันมีความไม่มีดำรงอยู่ก่อนแล้วซึ่งนั่นคือนิยามที่หมายถึงฉัน ในเวลาต่อมาเมื่อมนุษย์เริ่มเรียนรู้สิ่งต่างๆในทางรูปธรรมมากขึ้นเริ่มก่อร่างความเป็นสังคมที่ใหญ่ขึ้นมนุษย์จึงนำคำว่าเมตตา มาใช้แทนความหมายในเชิงพฤติกรรมโดยนำเอาคุณสมบัติซึ่งเป็นคุณสมบัติติดตั้งเดิมตอนที่ฉันเริ่มกำหนดรูปธรรมให้เป็นจักรวาลให้เป็นทุกสรรพสิ่ง มาใช้แทนนั่นคือการยึดโยงเหนี่ยวรั้งการร้อยเรียงการผนึกการสอดประสานการเชื่อมโยงเกื้อกูลหรือที่เธอนิยามในทางพฤติกรรมของเธอว่าความรักหรือความเมตตา และเมื่อนั้นเองฉันจึงถูกสร้างให้มีภาพโดยกำหนดขึ้นจากพวกเธอว่าฉันคือความรักหรือเป็นฝ่ายความดีและกำหนดความเกลียดชังหรือความชั่วร้ายที่เป็นด้านตรงข้ามให้เป็นอีกฝ่ายหนึ่งตรงนี้เองที่ทำให้ฉันมีภาพอีกภาพหนึ่งที่เล็กลงมา จากที่ไม่มีความเป็นสิ่งใด กลายมาเป็นสิ่งที่เธอเรียกว่าฝ่ายดี โดยที่ฉันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทุกอย่างล้วนถูกสร้างขึ้นจากการพยายามนิยามของพวกเธอ ทำไมฉันถึงต้องการให้เธอเข้าใจเรื่องนี้นะหรือเพราะนี่คือยุคสมัยแห่งการเริ่มต้นใหม่พระเจ้าจะต้องไปเป็นประชาในมหายุคใหม่หรือที่พวกเธอรู้จักกันในชื่อว่ายุคทองหรือยุคศิวิไลเธอจะต้องได้รับการปรับค่าใหม่ให้เป็นเป็นค่าตั้งต้นเพื่อให้สังคมใหม่ที่จะดำเนินไปอีกหลายล้านปีนับจากนี้มีแต่ความเจริญมนุษย์ทุกผู้ทุกนามจะมีทัศนคติและวิธีการดำเนินชีวิตเป็นค่าที่ฉันเคยตั้งต้นเอาไว้นั่นคือความสันติสุขมันเกิดจากการเข้าใจในความเป็นฉันไว้ทั้งหมดพวกเธอจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันเกี่ยวกับนิยามของความเป็นฉัน